ขึ้นสืบนะอาจารย์พรุ่งนี้ขึ้นสืบ น่าจะเป็น ปิดท้ายพนักงานสอบสวนน่าจะเป็นท่านวาที นะคะที่คาดว่าเป็นคนสุดท้ายแล้วเนาะท่านวาทีอ่ะ แล้วก็วันพรุ่งวันมะรืนเนี่ยก็จะเป็นโจทก์ร่วมกับ
อืม
ตัวของแม่น้องผลไม้และโจทก์ร่วมแล้วก็เป็นจำเลยค่ะทีนี้นะคะอาจารย์ ตอนนี้ฝ่ายนู้นเขาก็วิเคราะห์กันใหญ่เลยค่ะโดยเฉพาะ
อ๋อ
ทนายทั้งหลายเนี่ยนะคะที่เป็นทนายนอกศาลนะคะต่างวิเคราะห์กันว่า กลัวมากเลยกลัวจำเลยเนี่ยนะคะจะโดนอัยการเนี่ยนะคะซักค้านที่แบบว่า
อืม
เป็นการซักค้านแบบ พยานหลักฐานเช่น ที่ไม่มีในบัญชีพยานอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีพยานหลักฐานมันก็ต้องอยู่ในสำนวนหมดถูกไหมอาจารย์
อืม อืม
อืม
อืม ก็แล้วแต่นะแล้วแต่พนักงานอัยการ
อืม คืออัยการเขาก็ทำได้หมดอยู่ในกรอบของสำนวนที่เขามีถูกไหมอาจารย์
อือฮึอือฮึ
อืมเห็นไหมนั่นแหละค่ะเห็นทนายเขาก็บอกว่ากังวลว่าสมมุติว่าสิ่งที่จำเลยเนี่ยได้พูดในชั้นคือจำเลยก็จะต้องเล่าอารัมภบทของเขาก่อนและทีเนี้ยพอเล่าจบปุ๊บอัยการก็จะซักค้านโดยบางทีอัยการอาจจะเอาคลิป ที่จำเลยเคยพูดไว้ สมมุติว่าคือจำเลยมันมีคลิปค่อนข้างที่จะเยอะเนาะในโทรทัศน์หรือแม้แต่การสอบสวนหรือแม้แต่การไปเข้าเครื่องจับเท็จอย่างเงี้ยค่ะ ในการตอบคำถามเนี่ย
อืม
มันก็สามารถที่จะเป็นตัวยืนยันว่า
อืม
สิ่งที่จำเลยเบิกความเนี่ยกับเหตุการณ์ที่จำเลยพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่เหมือนกันสักอย่างเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืมอันนี้ก็ไม่รู้นะ <laughs> จะมาบอกเขาซะหมดเดี๋ยวเขาก็เตรียมตัวได้นะ
อ๋อค่ะนั่นน่ะค่ะ
ก็ว่าไปตามนั้นนะฮะก็ อืมเขาขึ้นศาลเขาอยู่บนศาลเขาก็น่าจะรู้อยู่แล้วนี่ฮะว่าทิศทางเป็นแบบไหน
คือตอนแรกอะนะคะไม่มีใครบอกจำเลยหรอกค่ะ มีทนายมาใหม่อะค่ะบอกว่า
อืม อืมอืม
ไม่ให้จำเลยเราอะถ้าเราเป็นทนายนะเราจะไม่ให้จำเลยเนี่ยสืบเด็ดขาดเลยเพราะว่าถ้าจำเลยสืบเนี่ยจำเลยมีสิทธิ์ที่จะแย่
อืม
เพราะว่าจำเลยจะต้องโดนอัยการซักค้านในพยานหลักฐานที่
อืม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 ทนายประเภทไหนเนี่ยบอกให้จำเลยไม่สืบ
อาค่ะทนายใหม่ค่ะ
อืม เหรอทนายอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอแนะนำให้จำเลย
ค่ะ
งดสืบเนี่ยนะ
ค่ะ
<laughs>
อุ๊ย
เออแล้วคุณจะไปอุทธรณ์ฎีกายังไงทีเนี้ย
เขาบอกว่าที่เขาดูพยานหลักฐานมาทั้งหมด
อืม อืม
สงสัยเขาจะน่าจะเข้าคือมันเกิดจาก
เขาดูมาจากไหนฮะ
คือมันเกิดมาอย่างงี้ค่ะอาจารย์เขามีคนทนายบางกลุ่มเนี่ยน่ะค่ะได้เข้าไปในห้องสืบพยานเมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยน่ะค่ะแล้วหลังจากนั้นมาก็มีคลิปหลุดออกมาว่า
อืม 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 อืม
หลักฐานเนี่ยถ้าเรามั่นใจว่าเราชนะ100%เนี่ย
อืม
ด้วยแบบนิติวิทยาศาสตร์ไม่ได้สามารถที่จะสามารถ เป็นผล ให้กับโจทก์ได้อย่างเงี้ย เรา
อืม
ไม่ต้องเราขอร้องศาลเลยว่าเราจะไม่สืบพยานของจำเลย
อืม
แล้วสุดท้ายศาลเนี่ยจะยกฟ้องเอง
อืม
เพราะศาลจะใช้คำว่า
เหรอเป็นอย่างนั้นเหรอ <chuckles>
มีความสง มันมีความสงสัยยกประโยชน์ให้กับจำเลยอย่างเงี้ยค่ะงดสืบค่ะ
เออ เหรอเป็นอย่างนั้นเหรอ <chuckles> แล้วเขาไปเห็นพยานหลักฐานได้ไง
ค่ะ
เอาเรื่องในศาลมาคุยข้างนอกได้ไงนะมันมีข้อห้ามไม่ใช่เหรอ
ก็ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เลยเป็นประเด็น
แล้วเขาไปเห็นได้ไงเห็นจากไหน
นั่นน่ะค่ะ
รู้จากอะไร แล้ว
นั่นน่ะค่ะ
ยิ่งไปเห็นพยานหลักฐานนี่คุณต้องสืบเลยแหละไม่งดสืบเลยคือความจริงงดสืบก็งดได้นะคือแถลงงดสืบพยานเนี่ยก็ทำได้นะ
ใช่
แต่คุณทำนะเข้าคุณฆ่าตัวตายคุณจะทำเหรอ
อืม โอ้
นะ
โอ้ โอ้ โอ๊ยฟังแล้ว
คือเนี่ยสมมตินะสมมติว่าคุณงดสืบพยานนะสมมติว่าคุณทำอย่างนั้นจริงๆนะ
อือฮึ
อ่ะสมมติว่าคุณไปดูเงื่อนไขของการอุทธรณ์นะอุทธรณ์แปลว่าอะไรอุทธรณ์แปลว่าสิ่งที่คุณไม่พอใจผลคำพิพากษาเป็นการอุทธรณ์ปัญหาข้อเท็จจริงถูกไหม
อือฮึ
กับการอุทธรณ์ปัญหาข้อกฎหมายถ้าสมมติถ้าเกิดมี ซึ่งอุทธรณ์สองอุทธรณ์นะเขาบอกว่าไงจะอุทธรณ์ได้ก็ต่อเมื่อ เป็นประเด็นที่ได้ว่ากล่าวมาแล้วในศาลชั้นต้นแล้วศาลชั้นต้นคุณไม่สืบพยานคุณเลยเนี่ยนะไม่โต้แย้งอะไรสักอย่างเลยไว้เนี่ยสักอย่างเลยนะคุณจะไปอุทธรณ์ฎีกายังไงเนี่ยไม่เข้าใจ
นั่นน่ะค่ะ
อืม อืมอืม ก็
ง่ายเนาะ
มันไม่มีประเด็นอะไรที่มันได้ว่ากล่าวมาแล้วในศาลชั้นต้นซึ่งมันเป็นเงื่อนไขของการอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยคุณจะอันนี้ยังไง คุณได้อุทธรณ์อย่างเดียวคือได้อุทธรณ์ขอลดโทษนะอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงในการขอลดโทษแค่นั้นดิ คุณจะไปอุทธรณ์ว่าคุณไม่ได้กระทำความผิด
อืม
อุทธรณ์ว่าคุณ นู่นนี่นั่นพยานหลักฐานอะไรต่างๆนะได้โดยไม่ชอบที่คุณว่ามันนั่นนะคุณอุทธรณ์ไม่ได้สักอย่างเพราะคุณไม่ได้อุทธรณ์โต้ไอ้ไม่ได้ไอ้สืบพยานโต้แย้งมาเลยนี่
อืม
มันก็เท่ากับว่ามันไม่ได้ว่ากล่าวมาแล้วในศาลชั้นต้นไงถูกไหมซึ่งเงื่อนไขในการอุทธรณ์ฎีกาเขาก็บอกไว้หมดแล้วนี่ว่าการจะอุทธรณ์ฎีกานั้นนะจะอุทธรณ์ได้ก็ต่อเมื่อนะ
อืม
อุทธรณ์นั้นนะมันต้องได้ว่ากล่าวมาแล้วในศาลชั้นต้น
ใช่
ถูกไหมเออ
ก็เขาถึงบอกว่าเวลาเราจะสู้อะไรเราต้องใส่ไปในศาลชั้นต้นหมดเลยถูกต้องไหมอาจารย์
ก็ใช่ไงก็ต้อง
อืม
มีอะไรก็ต้องแย้งในศาลชั้นต้นมีอะไรก็ต้องตั้ง ข้ออะไรต่างๆไว้ในศาลชั้นต้นให้หมดเลยเผื่อคุณจะอุทธรณ์หรือฎีกาในประเด็นเหล่านี้ไงเพื่อให้คุณรอดไง
<chuckles> อืม
แล้วคุณไม่สืบพยานคุณเลยเนี่ยนะคุณจะไปมีประเด็นอะไรที่ได้ว่ากล่าวมาในศาลชั้นต้นนะซึ่งเป็นหลักเกณฑ์ในการอุทธรณ์ฎีกา
อ้าว อืม
แล้วเนี่ยนะคุณแถลงไม่ไปต่อสู้เนี่ยโอ้โหนี่คุณเอาคดีแพ่งมาคุยกับคดีอาญาหรือเปล่าเนี่ย
ท่าน ใช่เลยค่ะเพราะว่าดูจาก โซเชียลมีเดียแล้วเขารู้สึกเขาจะถนัดคดีแพ่งไงถนัดคดีที่ดิน
สมมติคดีแพ่งไอ้คดีแพ่งนะสมมติคดีแพ่งไงนะพอดีผมใส่หูฟังมาเลยอันนี้นะ
อืม
สมมติคดีแพ่งเนี่ยนะสมมติโจทก์เขาฟ้องว่าจำเลยกู้เงินไปเนี่ยนะแล้วสัญญาที่โจทก์เอามา
ค่ะ
สืบกับ กับจำเลยที่ศาลเนี่ยเป็นสัญญาที่ปลอมขึ้นมาอะไรเงี้ยนะ
อืม
ปลอมขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ จำเลยก็ไม่มีพยานเราไปหักล้างสักอย่างหนึ่งแต่พอไอ้พยานหลักฐานที่โจทก์เอาไปสืบเนี่ยมันเป็นเอกสารที่เป็นกู้ที่แบบไปใส่ตกแต่งตัวเลขเองไปเซ็นอะไรเองอย่างเงี้ยสมมตินะ
อืม
ไปศาลไปตรวจพบทีหลังว่าเนี่ยเป็นเอกสารที่มันไม่ใช่เป็นสัญญาจริงเนี่ยอันนี้ศาลก็ ยกฟ้องได้เพราะว่ามันเป็นสัญญาปลอมถูกไหม ซึ่งจำเลยไม่ต้องสืบเลยไงถ้าเป็นคดีแพ่งไงถูกไหม
อืม ค่ะ
เพราะ ไอ้สิ่งที่คุณเอามาฟ้องมันเป็นของไม่จริงไงถูกไหม
อืม
ต่อให้จำเลยจะไม่สืบพยานหักล้างอะไรเลย ศาลก็ต้องยกฟ้องอยู่ดีเพราะว่า สิ่งที่คุณมาฟ้องนะมันไม่ชอบด้วยกฎหมายถูกไหมอาจจะเป็นอย่างนั้นคดีแพ่งแต่คดีอาญาไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อืม อืม ค่ะ
กระบวนการมันเริ่มตั้งแต่การสืบสวนสอบสวนนะ
อืม
แล้วมันหาอัยการและอัยการเป็นร่างฟ้องตรวจสำนวนตรวจพยานหลักฐานอะไรต่างๆกว่าจะไปฟ้องศาลเนี่ยขั้นตอนเยอะมากนะที่เราเห็นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ขั้นตอนมันอยู่ในชั้นพิจารณาขั้นสืบพยานนะคุณจะมา นู่นนี่นั่นเลยโจทก์เขาสืบพยานจนโอ้โหหูดับตับไหม้เป็นปีแล้วเนี่ยคุณยัง
อืม
ไม่สืบอันนี้ก็โอเคนะเพราะคุณทำอย่างเงี้ย happy มากนะคุณทำเลยนะ
เออเนอะนั่นน่ะสินะทุกคน แสดงว่าเขาสับสนระหว่างคดีแพ่งกับคดีอาญาจริงๆแหละ
อืม อืม
นั่นแหละเขาบอกว่าเขาเนี่ย ทำคดีมาแล้ว20 ปี อืม
อืม อืมมั่นใจพื้นฐานอะไรไม่รู้นะ
เพราะว่า <chuckles> แต่ละคนคัดเกรดมาแล้วนะคะเนี่ยคัดเกรดมาแล้ว
อืม อืม
โอ้นี่นะที่อาจารย์เอ็มมาขยายเนี่ยชัดเจนเลยนะคะทุกคน
ไม่เข้าใจ อืม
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 มาผิดวัตถุประสงค์และคดี <chuckles> จริงค่ะคุณโมโม่
อืม
อืม นั่นแหละคือตอนนี้เขาก็กลายเป็นว่าเขากลัวมากกลัวที่จำเลยเนี่ยจะโดนซักค้านจากอัยการถึงขั้นกับบอกว่าอัยการอาจจะเอาพยานหลักฐานที่ใส่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาได้อืม
อืม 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 อาการจะไปใส่ร้ายทำไมครับไม่เข้าใจ เขาจะไปลดเกียรติเขาถึงขนาดเอาหาพยานหลักฐานมาใส่ร้ายเหรอ
<chuckles> อืม
มันไม่ใช่เล่นขายขนม <laughs> เล่นขายของนะเนี่ย
ใช่
อืม อะไรที่ไม่แน่นอนไม่ชัดเจนอัยการเขาไม่เอาไปสืบหรอกครับ
อืม
มันเลอะเทอะครับ
เนาะอืม
อัยการไม่ใช่เป็น อาชีพที่ จะได้เป็นกันง่ายๆอัยการกับศาลนี่เลเวลเท่ากันไหม รู้ไหม
อ่าฮะใช่ใช่อาจารย์เคยบอก
ศักดิ์และสิทธิ์นี่เท่ากันนะเพียงแต่คนละหน้าที่แค่นั้นเองคนหนึ่งอยู่บนบัลลังก์คนหนึ่งอยู่ไม่อยู่บนบัลลังก์แค่นั้นเองแต่ว่า อะไรทุกอย่างเนี่ยเท่ากันหมดเลย นะ
อืม
ความยากในการสอบเข้านี่ก็เท่ากันนะหลักเกณฑ์ในการสอบเข้าเท่ากันเหมือนกันเด๊ะเลย
<chuckles> ค่ะ อืม
ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะทั้ง แท่งฐานเงินเดือนนี่ ก็ไม่ได้ต่างกันเลยเหมือนกันเลย
เหรอ
เป็นข้าราชการระดับสูงเหมือนกันเลยทุกอย่างเหมือนกันเลยหมายว่า
อ๋อเหรอคะอัยการกับ ผู้พิพากษาตอนแรกเราคิดว่าผู้พิพากษาเยอะ
เท่ากันครับเท่ากันครับ เท่ากันครับ
อืม
นะเท่ากันครับไม่ได้แตกต่างกันเลยนะ เพียงแต่ละทำหน้าที่คนละหน้าที่แค่นั้นเอง เราจะไปคิดว่า อัยการ เป็นเบสศาลไม่ใช่นะ
อืม
ไม่ใช่นะอัยการกับศาลนี่ ถ้าเอาตามความเป็นจริงคือเท่ากันเลย
เลเวลความรู้
เพียงแต่ว่าทำ เลเวลความรู้ความสามารถเท่ากัน นะความจริงแล้วคนที่เป็นอัยการน่าจะ
อืม
มี skill อะไรต่างๆเยอะกว่าศาลด้วยซ้ำเพราะศาลต้องทำตามกรอบอะทำอะไรนอกกรอบไม่ได้สักอย่างเลย อะไรที่ไม่ได้ขอห้ามทำเด็ดขาด
อืม
อะไรที่ไม่ระบุในกฎหมายห้ามทำเด็ดขาด
ค่ะ
นะ
ดีงามมาก
อะไรที่กฎหมายไม่ให้อำนาจห้ามทำเด็ดขาดศาลนะค่อนข้างจำกัด ไม่เหมือนอัยการอัยการ น่าจะมีอิสระ ในการใช้กฎหมายเยอะกว่า
อืม
แต่ว่า
ใช่
ความยากง่ายในการสอบเข้าก็เท่ากันนะ
อืม งั้นก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะสิ้นสุดอยู่ที่อัยการหรือสิ้นสุดหน้าที่การงานอยู่ที่คำว่าผู้พิพากษา
ไม่เกี่ยวฮะ คือศาลอัยการอะศาลนะ สมมติคนที่สอบเป็นศาลอัยการอ่ะ
อืม
คนที่สอบสมมติเขาสอบ อัยการได้แล้วปีต่อมาเขาไปสอบได้ศาลอีกอย่างเงี้ยนะ
อืม
เขาอาจจะเลือกเป็นถ้าได้ทั้งอัยการและหรือว่าศาลก็ได้นะโอนกันไปโอนกันมาได้นะศาลอัยการ
อืม
เพราะเขาถือว่าระดับความรู้ความสามารถเท่ากัน
โอ้โห
นะ อืม
มิน่าล่ะ นั่นนะคะเพราะมันก็ไม่ได้สอบง่ายๆเนาะที่อาจารย์ให้ดูอะเนาะ
อืม อืม
ไม่ได้สอบง่ายๆนะอัยการเนี่ย
อืม อืม
อืม ไม่งั้นไม่มี
เพื่อนผมเคย มีคนหนึ่งเคยสอบได้ทั้งสองอันสอบได้ทั้งอัยการสอบได้ทั้งศาลเป็นศาลแล้วไม่ชอบก็โอนมาเป็นอัยการต่อ
เอาเป็นผู้พิพากษาไม่แล้วก็มาโอนเป็นอัยการ
สอบได้ทั้งสองอย่างเลยปีแรกสอบได้อัยการปีที่สอง
สลับไปสลับมา ดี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 
ปีที่สองสอบได้ผู้พิพากษาไปเป็นผู้พิพากษาแล้วไม่ work กลับมาเป็นอัยการต่อโอนมาเป็นอัยการใหม่
อืม
อืม
ความรู้ใหม่ใช่ใช่
อืม
อืม เนาะแสดงว่าสิ่งที่ท่านเขาอีกท่านทนายใหม่เขาพูดเนี่ยเขาน่าจะ เอาคดีแพ่งมาปนกับคดีอาญา นะส่วนใหญ่มันก็เลยเป็นอย่างนั้นเราก็เลยงงๆอะค่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ยตอนเนี้ยทนายทางทนายคดีหลักเขาก็มาเตือนลูกค้าเตือนทีมทนายนี่แหละก็คือไม่ให้พูดเรื่องของในชั้นศาลอาจารย์เพราะมันเสียอืม
ใครฮะ
ก็ทีมทนายที่เข้าไปในศาลวันนั้นไงคะเข้าไปในศาลน่ะ
อือฮึ
ก็คือเขาให้เตือนเหมือนแบบ
อือฮึ
ไม่ให้พูดเรื่องอะไรในคดีมากไงตอนเนี้ย
อืม
อืมไม่ให้พูดเรื่องของคดีมาก ตอนนี้คือทุกทุกช่องอ่ะไม่ว่าจะเป็นช่อง
เพราะเขาทำนะฮะ ผมก็เห็นเขาคุยทุกวันนะ
เออเขาคุยทุกวันนะตอนนี้เขาก็เลยมาคุยเรื่องคอนเทนต์
เออ
ไอ้นี่แทนค่ะคอนเทนต์
อืม
อะไรนะ
อืม
คอนเทนต์หมิ่นประมาทแทน
อือฮึ
อืม
อืม ก็ว่ากันไป คนไปฟ้องนะเขาไม่มานั่งขู่นะครับ มันจะฟ้องก็ฟ้องไปหาพยานหลักฐานรวบรวมพยานหลักฐานฟ้องไป
แล้วแต่อันเนี้ยคลิปเนี้ยอาจารย์เอ็มเคยสอนไว้แล้วเรื่องของที่เขาวิเคราะห์อีกอันหนึ่งเขาวิเคราะห์ว่า
อืม อืม
แต่เราไม่อันเนี้ยไม่อยากอาจารย์เอ็มไม่พูดมากหรอกเนาะเขาบอกว่า ผลชันสูตรเนี่ยไม่ได้ระบุว่า
อืม
อะไรนะผลชันสูตรไม่ได้ระบุว่า ใครฆ่าน้องอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
อืม
น้องถูกคนร้าย ฆ่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ก็ไม่มีก็ได้เนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลยก็มันไม่รู้อ่ะไม่รู้ก็ต้องบอกไม่รู้ดิ
อาจารย์เคยพูดแล้วเรื่องเนี้ย
คน คนที่มีหน้าที่ชันสูตรเขาต้องมีหน้าที่ว่า พิสูจน์ว่าผู้ตายเป็นใคร ตายจาก
อืม
ผู้ตายเป็นใคร ตายจากสาเหตุอะไรแล้วใครเป็นคนทำให้ตาย แปลว่าถ้าไม่มีอะไรที่ผมว่ามันก็ไม่ใส่ก็ได้
อืม อืม
เพราะมันไม่รู้ว่าใครฆ่ามันไม่ใส่ยังไงอ่ะ ก็ถูกแล้วไงที่มันไม่มีเพราะตอนนั้นที่เขาชันสูตรเขาไม่รู้ไงว่าใครฆ่า
อืม
ผู้ตายเป็นใคร ตายที่ไหนตายเมื่อไหร่ตายยังไงนะ ถ้ามีคนทำให้ตายก็ระบุไว้ด้วยว่าใครทำให้ตายอย่างเงี้ยกฎหมายเขาจะพูดอย่างนี้
อืม อืม ใช่เพราะว่าผลชันสูตรมันไม่จำเป็นต้องบอกไม่งั้นเขาจะสืบประกอบทำไมถูกไหมอาจารย์ คุณไทยมงบอกว่าพี่ทนายอะไรนะคะ
คนละหน้าที่กัน อืม มันคนละหน้าที่กัน
ใช่คนละหน้าที่เห็นไหมเขาต้องตีโจทย์ไปทีละอย่างนะคะทุกคน
อืม
คุณไทยมงบอกว่าพี่ทนายเขาเม้มในช่องหมอเกว่าไม่ได้เข้าไปฟังแต่อยู่ข้างนอก
อืม
เห็นแม่น้องผลไม้พูดนะคะว่า เห็นมีใครบางคนเข้าไปในห้องสืบพยานไงเข้าไปนั่งฟังสืบด้วยอันนี้ฟังจากแม่น้องพูดมานะ
อืม อืม
ก็ไม่รู้ใครโกหกหรือใครอันนี้นะคะแต่แม่น้องบอกว่าก็ตกใจพอไปถึงเนี่ย ก็เห็นมีกลุ่มท่านหนึ่งเข้าไปในห้องสืบพยาน
อืม